นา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 ราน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 เนานงนาานาลานาแม่าันานน บอกให้ส่งให้ท่านวันพรุ่งนี้มันยากจังทำไม่ไหว้หนูแม่ไม่มีแล้วจะเขียนให้ดียังไง mm. เป็นห่วงก็ไม่รู้ดูแลก,ก็ไม่คุ้นกอดแม่อุ่นจริงๆมันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหารเคยมีแค่ฝันไปไม่มีเพลงก่อมใดไม่มีห่ผมผ้าไม่เคยอุ่นเลยกอดหมอนไม่เคยอุ่นใจนอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกทีไม่มีอะไรจะเขียนให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ ช่วยส่งลักกลับมาถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูน้อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีนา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 ,นา,นา นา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 น,าน,านานเป็นห่วงก็ไม่รู้ดูแลก็ไม่คุ้นกอดแมวอุ่นจริงๆมันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหารเคยมีแค่ฝันไปไม่มีเพลงกลอมใดไม่มีห่ผมผ้าไม่เคยอุ่นเลยกอดหมอนไม่เคยอุ่นใจนอนหลับไปอย่างเดียวได้ทุกทีไม่มีอะไรจะเขียนให้ครูได้อ่านพรุ่งนี้ บนหน้ากรดาษก็ละน้ำตาถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งลักกลับมาถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน้อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งลักกลับมาถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนไม่ ใครช่วยส่งรักกลับมาถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน้อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี